เดี๋ยวกิดไปนั่งนู่นก็ได้ ถ้าไม่มีที่นั่งอ่ะ
ล้มทับอีกอ่ะ
<laughs>
ไอ้พี่ตีเขาอยู่นี่
เออ
ได้ได้ได้
นะครับ วันนี้มีนะครับมาจากนะครับ สมัครพอนะครับ
เอ็ม ไอ้ตรงนี้เรียงลงหมดเลย
จากอำเภอสุรินทร์นะครับ
ข้างหลังเนี่ยข้างหน้า
ได้นำสิ่งของนะครับมามอบให้กับ
หมดแล้วเรียงไว้หมดแล้ว
ศูนย์นะครับอพยพของเรานะครับซึ่ง ช่วงนี้นะครับก็ ถือว่านะครับก็ ไม่มีผู้ผู้ค่ำก็เราก็ไม่ไว้วางใจนะครับเพราะว่าเนื่องจาก ข่าวนะครับในการรายงานมานะครับก็ ไม่มีการเพราะว่าหลวงพ่อยัง คุมกำลังนะครับตามปกตินะครับตามแนวชายแดนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทางท่าน นะครับผู้บริหารหรือว่าทางท่านในอำเภอทางหน่วยงานราชการนะครับ หรือว่าทาง
สองสาม
ลงคันแรกนะครับเออเป็นน้ำนะครับก็ยังเหลืออีกสองสามคันนะครับวันนี้ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับขยับนะครับ ขยับสิ่งของแยกเป็นสัดส่วน
<laughs> เออ อ่า